สวัสดีครับ สรุปข่าว Apple ประจำสัปดาห์อัปเดตวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวมาให้ติดตามกันเยอะแยะมากมายเลยครับ ก่อนจะไปรับชมกันเนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานทั้งหมดของเราด้วยนะครับ เริ่มข่าวแรกๆก็คือจะเป็นการเปลี่ยนผ่านผู้บริหารของ Apple กันก่อนนะครับ ข่าวแรกก็คือ Jeff Williams ได้เกษียณจาก Apple ไปแล้ว ในก่อนหน้านี้ถ้าเราจำกันได้ในช่วงต้นปีแล้วก็กลางปีมีข่าวบอกว่า Jeff Williams เนี่ยคนที่เป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับ Apple Watch แล้วก็ฟีเจอร์สุขภาพของ Apple รวมถึงทำตำแหน่งสำคัญอย่าง ซี โอ โอ ของ Apple เนี่ยจะเกษียณภายในปลายปีนี้นะครับ และตอนนี้ได้เกษียณไปแล้วแหละ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ Apple ได้ถอดชื่อของ Jeff Williams เนี่ยออกจากหน้าเว็บผู้บริหารออกไปแล้วทำให้ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเกษียณอย่างเป็นทางการ Jeff Williams เนี่ยทำงานกับ Apple มานานแล้วครับ ทำงานมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี เขามีบทบาทสำคัญเยอะมากมายครับ ที่เราจะรู้จักกันได้ รู้กันจริงๆ ก็คือเป็นตัวตั้งตัวตีในการพัฒนา Apple Watch รวมถึงฟีเจอร์สุขภาพ แล้วก็ดูแลเรื่องของการปฏิบัติงานของ Apple ด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีรายงานบอกว่า Jeff Williams เนี่ยอาจจะมาเป็น ซี อี โอ ต่อจาก Tim Cook ของ Apple นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ Jeff Williams เนี่ยได้เกษียณอายุแล้ว ดังนั้นเนี่ยชื่อของ Jeff Williams เนี่ยก็ถูกปัดตกไป ก็ถือว่า Apple เนี่ยเสียบุคลากรคนสำคัญอยู่ Jeff Williams เนี่ยรายงานบอกว่าเป็นการเกษียณงานนะครับ เพราะว่าอายุเนี่ยน่าจะครบแล้ว แล้วก็ทำงานมานาน แต่ยังไม่รู้นะครับว่าอนาคตของ Jeff Williams จะเป็นอย่างไร จะอยู่ต่อ Apple ในฐานะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็น Apple Fellow หรือเปล่า หรือจะไปเปิดบริษัทใหม่เอง อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับ ข่าวต่อมาก็จะเป็นรายงานของ The Information นะครับ เขารายงานบอกว่า Tim Cook เนี่ยอาจจะลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Apple ภายในปีหน้าหรือว่าปี สองพันยี่สิบหก Tim Cook เนี่ยเพิ่งอายุครบ หกสิบห้า ปีไปนะครับ ซึ่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยคนที่อายุ หกสิบห้า ปีมักจะเกษียณออกจากงานแล้ว แล้วก็มีรายงานบอกว่า Tim Cook รวมถึงผู้บริหารระดับสูง แล้วก็บอร์ดบริหารของ Apple ได้พูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับการสืบทอดตำแหน่ง ซี อี โอ คนใหม่นะครับ รายงานเผยว่าจอห์นเทอร์นัสนะครับมีโอกาสสูงมากที่จะมาเป็น ซี อี โอ ต่อจาก Apple เพราะว่าในชื่อของผู้บริหารระดับสูงเนี่ยจอห์นเทอร์นัสอายุ ห้าสิบ ปี แต่เป็นคนที่อายุน้อยสุดนะครับในผู้บริหารระดับสูงของ Apple และตัวเขาเองเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำงานกับ Apple มาอย่างยาวนาน ถ้าเราเห็นบทบาทสำคัญของเขาเนี่ยก็เกี่ยวข้องการฮาร์ดแวร์นะนวัตกรรม และผลงานที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือการผลักดันเรื่องของชิป Apple Silicon หรือว่า M Series ที่อยู่บน Mac แล้วก็ในช่วงหลังๆมาเนี่ยเราจะเห็นจอห์นเทอร์นัสเนี่ยเปิดตัวสินค้าหลายตัวนะครับเคยเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นเป็นการเปิดตัว Mac เปิดตัวชิป แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขามีส่วนในการเปิดตัว iPhone 17 Series ด้วย แล้วก็ได้ออกไปเจอสื่อออกไปสัมภาษณ์หลายๆที่เหมือนกับว่า พี อาร์ เนี่ยจะผลักดันจอห์นเทอร์นัสนะครับให้มาเป็น ซี อี โอ ต่อจาก Tim Cook นะครับรายงานนะครับไม่ได้บอกว่า Tim Cook จะลงตำแหน่ง ซี อี โอ เมื่อไหร่ แต่สื่อเนี่ยก็คาดการณ์กันว่าถ้า Apple จะเปลี่ยนผ่าน ซี อี โอ จริงๆเนี่ยอาจจะมีการประกาศรายชื่อ ซี อี โอ คนใหม่ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก นะครับก่อนที่จะถึงงานใหญ่อย่างงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ที่เป็นช่วงกลางปีนะครับแล้วก็งานเปิดตัว iPhone ที่เป็นสินค้าสำคัญของ Apple ในช่วงปลายปี ดังนั้นถ้าจะประกาศชื่อ ซี อี โอ คนใหม่เนี่ยควรที่จะประกาศตั้งแต่ต้นปีนะครับจะช่วยให้การเปลี่ยนผ่านหรือว่าสืบทอดตำแหน่งเนี่ยทำได้ลื่นไหลมากขึ้น Tim Cook เนี่ยเราได้เห็นว่าเขาเป็นผู้บริหาร Apple หรือว่าเป็น ซี อี โอ ที่ประสบความสำเร็จมากมายณตอนนี้เขาเป็นคนที่มีอายุในการดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ เนี่ยนานที่สุดเท่าที่มีมาของ Apple นะครับแซงหน้าสตีฟ จ็อบส์ไปแล้ว แล้วก็การมาของ Tim Cook เราเห็นหลาย ๆ อย่างนะครับ Apple มีนวัตกรรมหลายอย่างนะ แล้วก็ Tim Cook เนี่ยสามารถบริหารจัดการ Apple เนี่ยให้อยู่รอดในวิกฤตต่าง ๆ ได้ดีนะ อย่างเช่นช่วงโควิดเนี่ยก็ Apple เนี่ยแทบไม่ได้รับผลกระทบเลย วิกฤตต่าง ๆ ที่เกิดขึ้นก็ไม่ค่อยกระทบกับ Apple นะครับ สินค้ารายได้ต่าง ๆ เนี่ยทำได้ดีมาก ๆ เลย Tim Cook เนี่ยทำให้ Apple นะครับเป็นบริษัทที่มีมูลค่าตลาดสูงสุดในโลกเนี่ยมาหลายครั้งแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม แล้วก็น่าเสียดายนะครับที่ Tim Cook อาจจะต้องเกษียณหรือว่าลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ ในเร็วๆนี้นะก็ต้องรอดูกันนะครับว่าเป็นเมื่อไหร่ ข่าวต่อมาเป็นเรื่องอ่า จะตลกไหมมันก็ไม่ใช่ตลกแหละนะครับ มันมีรายงานบอกว่าโจรในลอนดอนเนี่ยได้ทำการขโมยนะครับจี้ปล้นนั่นแหละคนในลอนดอนอ่าแล้วก็ขโมยของไปหลายอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่เขาขโมยไปแล้วแล้วก็เอามาคืนก็คือมือถือนะก็โจรบอกว่าไม่เอาเพราะว่าเป็นมือถือซัมซุงในลอนดอนนะครับตอนนี้คดีเรื่องของการลักเล็กขโมยน้อยการปล้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในรายงานเนี่ยบอกว่าเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับเหตุคดีการปล้นมือถือเนี่ยเกิดขึ้นมากถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบเอ็ด ครั้งนะครับถึงแม้ไม่มีข้อมูลนะครับว่ารุ่นไหนถูกจ้องขโมยมากที่สุดแต่ว่าสื่อเนี่ยบอกว่าถ้าเป็น iPhone เนี่ยจะถูกขโมยแล้วก็ถูกปล้นเยอะมาก ผู้ที่ถูกปล้นนะครับเผยกับ London Centric นะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยถูกรุมปล้นมือถือกล้องแล้วก็หมวก แต่หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยโจรปั่นจักรยานไปแล้วก็โยนมือถือซัมซุงของเขาทิ้ง แล้วก็เหมือนประมาณว่าแบบไม่อยากได้ซัมซุงเพราะว่าขายต่อยากนะครับทำให้คนที่ถูกปล้นเนี่ยเขารู้สึกเหมือนแบบเหมือนถูกปฏิเสธนิดหน่อยเพราะว่าโดนโยนมือถือทิ้งกลับมา นักวิเคราะห์นะครับจริงๆไม่ต้องนักวิเคราะห์แหละเราดูทั่วไปก็รู้นะครับ iPhone เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆนะครับรวมถึงในลอนดอนด้วยเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมีมูลค่าค่อนข้างสูงมูลค่าทั้งตัวมือหนึ่งแล้วก็การขายต่อเนี่ยสูงมากๆซึ่งไม่เหมือนกับตัวสมาร์ทโฟน Android บางแบรนด์นะครับอย่างเช่น Samsung เนี่ยถ้าในลอนดอนเนี่ยก็ถือว่าตัวเครื่องขายมือหนึ่งนี่แพงอยู่แต่ว่ามูลค่าถ้าขายต่อเนี่ยจะค่อนข้างต่ำทำให้โจรเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเล็งมือถือแบรนด์นี้สักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่มาแชร์กันไม่ใช่ว่าไปด้อยค่ามือถือ Android แล้วก็ Samsung นะครับแต่ว่าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลอนดอนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะตามรายงานนะครับโอเคต่อมาเป็นเรื่องของ Android กับ iPhone กันบ้างนะครับถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันเพราะว่าณตอนนี้นะครับ Android เนี่ยสามารถส่งไฟล์จากตัวเครื่องไปยัง iPhone ได้ผ่านฟีเจอร์ Quick Share แล้วก็ AirDrop นะครับเพราะก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าสมาร์ทโฟนแบรนด์ Android หลายเจ้าเนี่ยพยายามโปรโมทฟีเจอร์นี้ในการที่สามารถส่งไฟล์จากตัวเครื่อง Android เนี่ยไปยัง iPhone แต่เมื่อก่อนที่ผ่านมาเนี่ยวิธีการส่งเนี่ยมันจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรจับคู่กันผ่านแอปพลิเคชันอย่างนี้แต่ในของ Google รอบนี้นะครับไม่ต้องมันเป็นการส่งแบบ native เลยถ้าเป็นฝั่ง Android เนี่ยเขาจะสามารถส่งไฟล์ไปยัง iPhone ผ่านฟีเจอร์ที่เรียกว่า Quick Share ก็คือเปิด Quick Share เสร็จปั๊บก็ส่งไฟล์แล้วก็เลือกปลายทางว่าเป็น iPhone อย่างเงี้ยส่วน iPhone เนี่ยก็จะรับไฟล์เหมือนกับการรับ AirDrop เลยนะก็จะมีหน้าต่างแจ้งเตือนว่าจะรับหรือว่าไม่รับอะไรประมาณนี้นะครับฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยเริ่มใช้งานแล้วนะครับใน Google Pixel สิบ Series นะครับประกอบไปด้วย Google Pixel สิบ Pixel สิบ Pro Pixel สิบ Pro เอ็กซ์ แอล รวมถึง สิบ โฟร์ ด้วยนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ แต่ว่า Google Pixel เนี่ยไม่มีจำหน่ายในไทยนะ รูปแบบการใช้งานเนี่ย Google ระบุว่าผู้ใช้ iPhone นะครับจะต้องเปิด AirDrop แบบรับไฟล์จากทุกคนก่อนนะครับ ส่วนตัวเครื่อง Pixel สิบ เนี่ยก็ต้องเปิดเหมือนกันนะครับ ก็สามารถกดแล้วก็ส่งไฟล์ คือ interface เนี่ยใช้งานง่ายมากครับ เลือกไฟล์ กด Quick Share จากนั้นเนี่ยก็เลือกตัวเครื่อง iPhone ระบบก็จะ AirDrop ให้ แล้วก็ส่วนทางกันนะครับของ iPhone เนี่ยก็สามารถ AirDrop ไฟล์จากตัวเครื่อง iPhone เนี่ยไปยัง Google Pixel สิบ ได้เช่นกัน ผ่านฟีเจอร์ AirDrop ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ เพราะว่า สอง แบรนด์นี้อ่ามันก็เป็นหนึ่งข้อกังขานั่นแหละว่าเออเวลาที่ส่งไฟล์ สมมติว่าแบบเราใช้ตัว iPhone และเพื่อนเนี่ยใช้ Android การส่งไฟล์จะทำการค่อนข้างยากเมื่อก่อนจะต้องผ่านบริการต่างๆ แต่ว่าตอนนี้คือสามารถทำได้ที่กับตัวเครื่องเลยนะครับ Google บอกว่า สอง ฟีเจอร์ตัวนี้นะครับทำงานภายใต้ระบบความปลอดภัย เพื่อรับประกันความปลอดภัยในการใช้งานว่าไฟล์ที่ส่งไปเนี่ยจะไม่ถูกแฮ็กหรือว่าจะไม่สูญหายนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ถือว่าน่าสนใจนะ ณ ตอนนี้นะครับฟีเจอร์ Quick Share แล้วก็ AirDrop เนี่ยถูกใช้เฉพาะตัว Pixel สิบ เท่านั้น แต่คิดว่าอนาคตเนี่ย Google เนี่ยน่าจะพยายามขยายฟีเจอร์ตัวนี้ไปยังสมาร์ทโฟนแบรนด์อื่นก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ ข่าวนี้สั้นๆนะครับ Apple ได้จัดโปรโมชั่น Black Friday Cyber Monday ในไทยแล้วนะครับ ถ้าเราซื้อสินค้าเข้าเกณฑ์เนี่ยก็จะได้รับบัตรของขวัญ Apple Store นะครับมูลค่าสูงสุดถึง แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ โดยกิจกรรมตัวนี้เนี่ยเริ่มนู่นนะครับสัปดาห์หน้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ก็สามารถไปช้อปปิ้งได้นะครับที่หน้าร้าน Apple เว็บไซต์ Apple หรือว่าแอป Apple Store อันนี้เป็นเฉพาะของ Apple เท่านั้นนะครับ ที่อื่นไม่เกี่ยวนะฮะก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับว่าสินค้าที่เข้าเกณฑ์ แล้วก็บัตรของขวัญเนี่ยของแต่ละอันเนี่ยได้มูลค่าเท่าไหร่นะครับก็ไปดูกันได้เลยนะโอเคข่าวต่อมาจะเป็นเรื่องของยอดขาย iPhone กันบ้างครับ เราได้เห็นข่าวมาหลายข่าวละเรื่องของ iPhone 17 ขายดี แต่รอบนี้มันเป็นข่าวที่น่าสนใจเพราะว่ามันมีรายงานบอกว่ายอดขาย iPhone ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า ในประเทศจีนนะครับ ยอดขายเนี่ยพุ่งขึ้นมากๆเลย เหตุเพราะว่า iPhone 17 เนี่ยขายดีนะครับ Counterpoint Research เนี่ยรายงานบอกว่าในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับยอดขายใน iPhone ในจีนเนี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบแบบปีต่อปีนะครับเอาง่ายๆเมื่อเทียบกับปีตอนที่ขาย iPhone สิบเจ็ด กับปี iPhone สิบหก เนี่ย iPhone สิบเจ็ด เนี่ยขายดีกว่า iPhone สิบหก ถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในจีนเนี่ยยอดขาย iPhone นะครับคิดเป็นหนึ่งในสี่ของสมาร์ทโฟนในจีนที่ขายดีเลย โดยรายงานเผยว่ายอดขาย iPhone ในปีนี้นะครับของจีนเนี่ยถือว่าเป็นยอดสูงสุดนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเลยโอ้โหเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วเนี่ยตลาดในจีนเนี่ยสมาร์ทโฟนพรีเมียมยังไม่เยอะสักเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้คือเยอะมากและ Apple เนี่ยก็สามารถชิงส่วนแบ่งตรงนี้มาได้นะครับ iPhone รุ่นที่ขายดีแล้วก็เติบโตในจีนเนี่ยก็จะประกอบด้วย iPhone สิบเจ็ด สิบเจ็ด Pro สิบเจ็ด Pro Max นะครับ โดยที่ iPhone สิบเจ็ด ตัวเริ่มต้นแน่นอนเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด แล้วก็มีอัตราการเติบโตที่ตัวเลขเปอร์เซ็นต์สองหลักด้วยอ่ามันก็คือเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอ่ะแต่ว่าไม่รู้เท่าไหร่นะเขาไม่ได้บอกนะครับ นักวิเคราะห์จาก Counterpoint Research เนี่ยบอกว่า iPhone รุ่นใหม่ของ Apple ขายดีมากถึง แแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย iPhone ทั้งหมด กล่าวคือ iPhone สิบเจ็ด Series เนี่ยขายดีมากๆครับจาก iPhone ที่ขายอยู่ในจีนณตอนนี้ แล้วก็ Apple เนี่ยสามารถเปิดฉากไตรมาสเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยได้เป็นอย่างดี คือตอนที่ Apple ขาย iPhone นะครับ iPhone เนี่ยมันจะขายดีมากๆเนี่ยก็ตอนเดือนธันวาคม เพราะว่าเป็นเดือนที่เขามีวันหยุดนะครับเยอะแล้วก็ทางจีนเนี่ยเขาก็จัดโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะอยู่นะแล้วก็คาดว่าเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้นะครับ Apple น่าจะฟันกำไรจากการขาย iPhone ได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยรายงานเผยว่า Apple ก็ต้องกังวลเรื่องคู่แข่งนะครับอย่าง Huawei Mate แปดสิบ Series ที่จะเปิดตัวในเดือนพฤศจิกายนนี้แหละ แต่ว่าด้วยแรงส่งของ iPhone เนี่ยก็ทำให้ iPhone เนี่ยอาจจะแผ่วลงบ้าง แต่ว่าไม่ได้แผ่วมากมายขนาดนั้น เพราะว่า Huawei เนี่ยเขาเป็นแบรนด์เจ้าบ้านของของจีนเนาะคนจีนเนี่ยชอบ Huawei มากๆเลยนะครับสำหรับตลาดสมาร์ทโฟนในจีนนะครับในช่วงปลายปีนี้รายงานเผยว่าเติบโตขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ แบบปีต่อปี ซึ่งมาจากตัว iPhone สิบเจ็ด ขายดีรวมกับ Xiaomi ด้วยนะครับซึ่ง Xiaomi ตอนนี้ถีบตัวเองขึ้นมาเป็นอันดับสองของตลาดในจีนแล้วนะส่วน iPhone Air แน่นอนได้รับการตอบรับดีในช่วงแรกนะครับของจีนแต่ว่าตอนนี้ก็คือน้อยนะครับซึ่งเหมือนกับหลายๆประเทศอยู่ผมรายงานไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า iPhone Air เนี่ยขายไม่ดีเลยนะครับ โอเคต่อมาจากข่าวเมื่อกี้เลยก็คือเรื่องของ iPhone Air นะครับมันมีรายงานเรื่องของไทม์ไลน์นะของการเปิดตัว iPhone สรุปนะครับ iPhone Air สองเนี่ยอาจจะถูกเลื่อนไปเปิดตัวนะครับไปเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นู่นเลยพร้อมๆกับตัว iPhone ครบรอบ ยี่สิบ ปีเดี๋ยวผมจะสรุปไทม์ไลน์ง่ายๆว่าในช่วงนี้จะเกิดขึ้นอะไรบ้างภายในปี สองพันยี่สิบหก นะครับช่วงต้นปีเนี่ยเราอาจจะเห็นตัว iPhone สิบเจ็ด อี เปิดตัวแล้วก็ในช่วงปลายปีนะครับเราจะเห็นตัว iPhone สิบแปด Pro iPhone สิบแปด Pro Max รวมถึง iPhone จอพับรุ่นแรกของ Apple เปิดตัวนะครับส่วน iPhone สิบแปด เฉยๆจะถูกเลื่อนไปเปิดตัวในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด คู่กับตัว iPhone สิบแปด อี และ iPhone Air สอง เนี่ยก็อาจจะเปิดตัวในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด เช่นกัน ส่วนปลายปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับก็จะเป็น iPhone รุ่นพิเศษแหละ iPhone รุ่นครบรอบ ยี่สิบ ปี iPhone อาจจะเป็นตัว iPhone ยี่สิบ Pro ยี่สิบ Pro Max รวมถึง iPhone รุ่นจอพับรุ่นที่สอง ก็ได้ ดังนั้นเนี่ยไทม์ไลน์ของการเปิดตัว iPhone ก็ค่อนข้างเปลี่ยนนะครับทีแรกเนี่ยมันมีรายงานบอกว่าการที่ Apple เขาเลื่อนเปิดตัว iPhone Air สอง ไปเพราะว่า iPhone Air รุ่นปัจจุบันเนี่ยขายไม่ดี แต่ Mark Gurman บอกว่าไม่ใช่ Apple เนี่ยเขาวางแผนไว้อย่างนั้นอยู่แล้วนะครับที่จะเอาตัว iPhone Air สอง เนี่ยไปเปิดตัวในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ดสำหรับ iPhone Air สอง นะครับมีรายงานบอกว่า Apple อาจจะนำกล้องตัวที่สองเนี่ยใส่เข้าไปเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย iPhone Air เนี่ยมีกล้องตัวเดียวแล้วก็เกิดข้อครหาค่อนข้างเยอะว่าเออขายตั้งแพงแต่ว่าได้กล้องตัวเดียว Apple อาจจะปรับปรุงเรื่องนี้รวมถึงปรับปรุงขนาดแบตเตอรี่ให้ใหญ่ขึ้นนะครับเพิ่มฟังก์ชันต่างๆและอาจใส่ Vapor Chamber เข้าไปด้วยเพื่อให้ตัวเครื่องตัวนี้ขายได้ดีขึ้นอ่า Mark Gurman มองว่าการเพิ่มกล้องตัวที่สองเข้าไปเนี่ยมันไม่น่าเป็นไปได้แต่ถ้า Apple ทำได้เนี่ยก็จะทำให้ยอดขายตัว iPhone Air เนี่ยสูงขึ้นด้วยเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย iPhone Air เนี่ยขายไม่ดีจริงๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นรายงานของ iPhone Air นะ ข่าวสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของ iPhone รุ่นจอพับตัวแรกของ Apple นะครับที่จะเปิดตัวในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก หรือว่าปลายปีหน้ารายงานบอกว่าตัวเครื่องนะครับจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีขนาดความจุมากที่สุดเท่าที่มาของ iPhone นะครับรายงานเผยว่า Apple กำลังทดสอบนะครับแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ประมาณสัก ห้าพันสี่ร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับเพื่อที่จะเอามาใส่ใน iPhone รุ่นจอพับเพราะณปัจจุบันเนี่ย iPhone รุ่นที่แบตเตอรี่มากที่สุดก็คือตัว iPhone สิบเจ็ด Pro Max รุ่น eSIM นะครับมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้า ห้าพันแปดสิบแปด มิลลิแอมป์ดังนั้นเนี่ยตัว iPhone รุ่นจอพับเนี่ยก็ถือว่าแบตเตอรี่อาจจะใหญ่มากๆเลย ถ้าไปดูสมาร์ทโฟนคู่แข่งนะครับอย่างตัว Pixel สิบ Pro โฟร์ ของ Google เนี่ยมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพันสิบห้า มิลลิแอมป์ Galaxy Z Fold เจ็ด ของ Samsung เนี่ยมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์แสดงให้เห็นว่าถ้า Apple ใส่ความจุแบตเตอรี่ตามข่าวมาจริงก็จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นจอพับนะครับที่มีความจุแบตมากที่สุดเลยนะครับอันนี้ก็มีความเป็นไปได้เช่นกันแต่ว่าเราก็ต้องรอดูนะกว่าที่ Apple จะเปิดตัว iPhone รุ่นจอพับก็คือปลายปีหน้า ซึ่งระยะทางเวลานั้นเนี่ยอาจจะมีตัวอื่นเนี่ยเปิดตัวแล้วก็แบตใหญ่กว่าของ Apple ก็ได้นะครับก่อนนี้นะครับกัวหมิงชีเคยรายงานบอกว่า Apple อาจเลือกใช้แบตเตอรี่ที่มีความหนาแน่นสูงเหมือนกับ iPhone Air แหละก็คือตัวแบตเตอรี่เนี่ยไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่ามีความหนาแน่นสูง สามารถจุแบตเตอรี่ได้ค่อนข้างเยอะ อย่างไรก็ตามนะครับรายงานเรื่องของการใช้แบตเตอรี่ความหนาแน่นสูงเนี่ยมันเคยมีรายงานเกี่ยวกับ iPhone Air มาก่อน ซึ่งรายงานพวกนี้มันอาจจะเกิดขึ้นจริงไม่จริงก็ได้ก็ต้องรอดูกันนะครับ iPhone รุ่นจอพับตัวแรกของ Apple นะครับมีข่าวลือบอกว่าตัวเครื่องเนี่ยถ้าเรากางออกมาเนี่ยหน้าจอจะอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด นิ้ว ถ้าพับเนี่ยหน้าจอจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้ว แล้วก็จะใช้ Touch ไอ ดี นะครับแทน Face ไอ ดี นะฮะไม่เหมือนกับตัว iPhone รุ่นปัจจุบันที่ขายอยู่ที่ใช้ Face ไอ ดี ทั้งหมดนะครับนอกจากนั้นนะครับตัวเครื่องเนี่ยยังลือว่าจะมาพร้อมกับกล้อง สี่ ตัว ประกอบไปด้วยกล้องหน้า หนึ่ง ตัว กล้องด้านในที่ซ่อนอยู่ใต้จอ หนึ่ง ตัว แล้วก็กล้องหลังอีก สอง ตัวรวมเป็น สี่ นะครับ โดยอาจจะใช้ชิปโมเด็ม ซี สอง ตัวอัปเกรดใหม่ของ Apple และอาจจะใช้ชิป เอ ยี่สิบ นะครับเป็นชิป สอง นาโนเมตร เหมือนกับตัว iPhone สิบแปด Pro แล้วก็ สิบแปด Pro Max และอาจจะเปิดตัวในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก พร้อมกันนั่นเอง โอเคครับ และนี่คือทั้งหมดของสรุปข่าว Apple ประจำสัปดาห์ อัปเดตวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวให้ติดตามกันเยอะแยะมากมาย สามารถไปดูได้ที่ Facebook iMoD รวมถึงเว็บไซต์ ไอโฟนมด ดอท เน็ต ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานทั้งหมดของเราด้วย สามารถส่ง Super Chat Super Thanks Super Sticker ให้กับเรา แล้วคลิปหน้าค่อยมาเจอกันนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ